อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปตอบทุกคำถามที่สงสัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอบทุกคำถามที่สงสัยจ้า Q&A EP 3 เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> รวบรวมคำถามมาแล้วจ้าพี่น้องค่ะ โอเค ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ด้วยค่ะ คำถามแรกเลย อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านบัวขาวนะคะ ห่างออกมาจากตัวบัวขาว บ้านบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ห่างออกมาจากตัวอำเภอ 5 กิโลจ้า เส้นทางนาโกหนองกระตันพี่น้อง เส้นทางนาโกหนองกระตันเนาะค่ะ จะอยู่ระหว่างเคิ่งทางพอดีเนาะค่ะเนาะ อดัมฟาร์มจ้า แล้วก็มีคำถามว่าอดัมฟาร์มเริ่มเลี้ยงจักโตเนาะค่ะ เพิ่นอยากเอาเป็นตัว เอาเป็นกรณีศึกษาเนาะค่ะ เริ่มที่ 8 ตัวค่ะ พ่อพันธุ์ 1 แล้วก็แม่พันธุ์ 7 นะคะ ลงทุนไปเบื้องต้นจักบาทว่าซั่นค่ะพี่น้อง อดัมฟาร์มลงทุนไปเบื้องต้นกี่บาท รวมทั้งคอกทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ 200,000 กว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ของเฮานี่มีสองสายพันธุ์เนาะค่ะ เป็นกวางรูซ่า 100 รูซ่า 100% รูซ่าเลือด 100 เพิ่นจะโตน้อยจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็รูซ่าลูกผสมกวางม้าเนี่ยค่ะ รูซ่าแซมบ้า อินดี้นี่ก็เป็นรูซ่าแซมบ้านะคะ อะตอมนี่ก็เป็นรูซ่าแซมบ้า โตเพิ่นจะสูงขึ้นมาประมาณ 10-20 เซนเนาะค่ะ น้ำหนักเพิ่นก็จะได้หลายกว่าเนาะค่ะ เขาก็จะแข็งแรงเนาะค่ะ <laughs> ลูกผสมกวางม้าของเฮามีสี่โตนะคะ แต่ถ้าใครต้องการเราสามารถจัดหาให้ได้นะคะ เป็นธุระจัดหาให้ได้นะคะ จัดหาให้ได้จ้า ราคาเท่าเดิมไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ตัวละ 25,000 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้ทำไมต้องเป็นกวางรูซ่าวะสันค่ะพี่น้อง ทำไมต้องเป็นกวางรูซ่า คือบ่เลี้ยงกวางอย่างอื่น กวางดาว กวางอะไรก็เห็นสวยดีนะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เพิ่นทนต่อสภาพภูมิอากาศบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะนี่พี่น้อง เลี้ยงง่ายง่ายเลี้ยงสำบายค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ศึกษาเบิ่งแล้วพี่น้องก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะ กวางเป็นสัตว์ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เนื้อนี่เพิ่นนี่ก็บริโภคได้เนาะค่ะ อร่อยค่ะ ปราศจากไขมันกับคอเลสเตอรอลนะคะ โดยฮอร์โมนในร่างกายเพิ่นผลิตขึ้นมาเองนะคะ เนื้อเพิ่นแน่นค่ะพี่น้องนะคะ ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ แล้วก็เขากวางอ่อนนะคะ เขากวางของเพิ่นเนี่ยถูกวิจัยแล้วว่ามีประโยชน์มากมายเนาะค่ะพี่น้อง สรรพคุณกับบำรุงกำลังท่านชายทำให้โลหิตไหลเวียนดีเนาะค่ะ หลายๆที่เพิ่นก็เอาไปทำเซรั่มนะคะทำเซรั่มบำรุงผิวหน้าทำซุปเขากวางอ่อนสกัดนะคะ คำถามต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละเท่าไหร่นะฮะตัวละเท่าไหร่นี่ค่ะ ราคาค่ะทออดัมฟาร์มสื่อมาเลยค่ะนี่ค่ะ พ่อพันธุ์28,000แม่พันธุ์ตัวละ25,000นะคะ ตัวละ25,000คำถามต่อไปลูกกวางตัวละเท่าไหร่วะสังคาพี่น้อง <laughs> นี่เพิ่นกำลังขึ้นมาหาไก่ทะลุมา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 เร็วเร็วให้จับหน่อยเร็ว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 มีเขาชุมหอกอย่างนี้พอดีค่ะเว้าเรื่องลูกกวาง ลูกกวางตัวละ15,000ถึง20,000นะคะ7 ถึง 12 เดือน15,000ถึง20,000แต่ตอนนี้ฟาร์มเรากับฟาร์มแม่ไม่ได้มีลูกกวางจำหน่ายนะคะ ขณะนี้มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละ25,000เนาะค่ะ คำถามต่อไปเลี้ยงง่ายไหมเนาะคะพี่น้อง เลี้ยงง่ายไหมมีโรคภัยไหม กะเลี้ยงง่ายพี่น้องค่ะ โรคภัยไข้เจ็บบ่มีค่ะ มาแล้ว กำลังทำคลิป Q&A ให้ท่านผู้ชมฟังอยู่ มาแล้วเป็นหญ้าหยังคะมื้อนี้
หญ้าข้าวนก
หญ้าข้าวนก หญ้าขาวนกนี่เพิ่นขึ้นอยู่เพิ่นมีตะเกาค่ะ พี่น้องคู่กับหน้าผืนนี่มาเลยค่ะ เขาไปปลูกหญ้าในทับหญ้าเขานกก็ยังขึ้นอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย อุ้ยเกือบโดนหัว บักหลอเกือบถือหัวพี่น้อง จังใดก็ให้มีอายุยืนยาวได้อยู่กับพี่น้องไปอีกก่อนเด้อ
กินหม้อเนี่ย
มาที่นี่
มักคัก
โรคภัยไข้เจ็บมีบ่กับบ่มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มีแต่มันสิอดตาย
มีแต่มันสิอดตายอย่างเดียวค่ะ
เนี่ยมันอด
เฮาคันเฮามีอาหาร กับน้ำอยู่นี่บ่มีทางตายค่ะพี่น้อง เลี้ยงง่ายค่ะค่ะ
หญ้าเปียกก็กินครับ
หญ้าเปียกก็กินหญ้าเหยียบแล้วก็กินนะคะบ่ได้ลีลาหลายค่ะ กินแทบทุกอย่างนะคะว่าควายกินหยังเพิ่นสามารถกินได้เบิดค่ะ
เลี้ยงงัวได้ก็เลี้ยงกวางได้
เลี้ยงกวางกวางนี่กินน้อยกว่านะคะกวางจะกินแค่ประมาณ 10% ของน้ำหนักโตเพิ่นเนาะค่ะ
เอาลงสิ
นี่ค่ะ เอาลงพื้นเพิ่นก็กินค่ะพี่น้องค่ะความง่ายความ
เอาตัวนี้เป็นอย่างตัวนี้
เลี้ยงง่ายเนาะค่ะ
นอนได้ซื้อบ่
นอนซื่อๆบ่ได้เป็นหยัง ลูกแม่ลูก
เป็นแม่เนี่ย
โรคภัยไข้เจ็บบ่มีค่ะพี่น้องอันบ่ได้โม้เด้ค่ะศึกษาแล้วก็มาเบิ่งงานที่อดัมฟาร์มก็ได้ค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเด้อค่ะแต่ว่าทางเขานี่ก็จะลำบากจักหน่อยแน่ช่วงนี้เนาะค่ะคันช่วงแล้งก็จะ
เดี๋ยว2-3 มื้อก็แห้งแล้ว
สะดวก <laughs> สะดวก มื้อวานนี่ก็มี มื้อวานมื้อก่อนนั่นก็มี
FC
FC เนาะค่ะเพิ่นมาจากตาถาดพนมเพิ่นพี่น้องกับครอบครัวเนาะค่ะเพิ่นมาเบิง เพิ่นสิเอาหาโตว่าซั่นค่ะพี่น้องก็ จัดไว้เนาะค่ะตามคิวจองก่อนก็ได้ก่อนเนาะค่ะ
ญาติเดี๋ยวมันออกเล่าเบิดก่อนแล้ว
<laughs> จองก่อนก็ได้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
ฟาร์มอยู่เล่านะ
อย่าคิดโดนเด้อค่ะพี่น้องค่ะย่านมันเพื่อนบ้านเพิ่นมาเอาไปเหมิดก่อนเฮาจ้า คำถามต่อไป คอกโรงเรือนควรทำแบบไหนโอ้อันนี้ก็เว้าไปไลฟ์คลิปแล้วเนาะค่ะ คอกอะตะข่ายแรง ดึง สูงบ่ต่ำกว่า190เซนค่ะคอกข้างนอกนะคะ ส่วนโรงเรือน แล้วก็ไอเสาแนะนำเป็นเสาเหล็กนะคะเสาเหล็ก จะได้ไม่หักนะคะ แล้วก็เป็นรั้วลวดหนามไม่ได้นะคะต้องเป็นรั้วตะข่ายถักปมแรงดึงนะคะ แล้วก็โรงเรือนก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้องค่ะแล้วแต่วัตถุ ของ อุปกรณ์ของแต่ละที่เลยจ้ะอันนี้เฮาก็บ่จำเป็นต้องล้อมจังซี่เด้อค่ะโตโรงเรือนอันนี้ที่แรกนั้นเฮาเฮ็ดโรงเรือนก่อนเฮาเลยได้ล้อมไว้ค่ะ เฮาเฮ็ดคอกที่หลังนี่ค่ะขอแค่เพิ่นมีหม่องหลบแดดหลบฝนนะจ้าพี่น้องค่ะ มาที่นี่คำถามต่อไปนะคะ สำหรับ คำถามต่อไป กวางกินอะไรเป็นอาหารนะคะคำถามนี่แหละค่ะ กวางกินอะไรเป็นอาหารแกะกินง่ายค่ะกินง่ายคือกันพี่น้องวัวควายกินได้กวางก็กินแบบนั้นเปียบเลยค่ะนี่ค่ะผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษเพิ่นก็กินนะคะ กล้วย อาหารข้นของงัวนี่ให้นิดเดียวค่ะพี่น้องบ่ได้ให้หลายเนาะค่ะให้หลายย่านเพิ่นท้องอืดเนาะค่ะ ไม่ยาหลอกไม่ยาลาบต้นหมอกต้นไม้กินเบิดพี่น้องมื้อนั้นเอาใบพะยุงให้ก็กินใบแค่ให้ก็กินนะคะ กินง่ายเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายแม่นกวางนี่แหละค่ะพี่น้อง อีแม่ก็อยากขออนุญาตเว้าว่า คันเลี้ยงกวางบ่ได้ก็บ่ต้องไปเลี้ยงแนวอื่นเนาะค่ะมันเลี้ยงง่ายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ตอบโจทย์เลี้ยงง่ายนะคะ มาที่นี่คำถามสุดท้ายของคลิปนี้เนาะค่ะเป็นคำถามยอดฮิต ฮิตมากมีแต่คนถามนะคะ เป็นเรื่องของการตลาดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเรื่องของการตลาด เลี้ยงแล้วขายที่ไหน มีตลาดรับซื้อไหม กลัวขายไม่ได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องกังวลค่ะพี่น้องเลี้ยงให้รอดซะก่อน เลี้ยงให้รอดซะก่อนนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงรอดมันก็ 100% เนาะค่ะแล้วก็ออกลูกสิกะเขาก็จัดการเองหมดออกง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายกินง่ายเนาะค่ะ ง่ายหมดทุกอย่างเนาะค่ะ เขาเลี้ยงได้อยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเลี้ยงแล้วขายที่ไหนกะคนที่สนใจทั่วไปนะคะ เพราะว่า ตลาดรับซื้อนี่ ฟาร์มแม่รับซื้อคืนนะคะ ฟาร์มแม่เรารับซื้อคืนตัวละ 10,000 บาทนะคะ มีสัญญาเรียบร้อยนะคะ มีสัญญาเรียบร้อยกับทางฟาร์มแม่ของเรานะคะ รับซื้อคืนตัวละ 10,000 บาทแล้วก็เขากวางอ่อนรับซื้อคืนโลละ 6,000 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีสัญญาทำขึ้นมาเรียบร้อยนะคะบ่ต้องห่วงเรื่องการขายค่ะพี่น้องตีตะวาเลี้ยงไปเลี้ยงมาเฮาผันบ่อยากขายได้ค่ะ 10,000 เฮาขายเองเฮาก็ได้ 15,000 20,000 เนาะค่ะลูกกวางก็ได้ บ่ได้ราคาต่ำกว่านี้จ้า ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ 28,000อินดี้นี่ ตอนซื้อมานะคะเดี๋ยวนี้อีแม่บ่ขายแล้ว 28,000 อันนี้ก็ รูซาลูกผสมกวางมา ขันเพิ่นมีเนี่ยพอได้อยากได้ใหญ่ๆเนาะค่ะมันสิใหญ่กว่ารูซา 100% นะคะ ก็คือ เฮากะสีเอาเลยค่ะเฮาอยากได้ใหญ่ๆเฮาก็สีใหญ่ๆ 25,000 ค่ะแม่พันธุ์นะคะ ตลาดรับซื้อกับบุคคลที่สนใจแล้วก็ฟาร์มแม่เราก็รับซื้อคืนนะคะ ประกันที่ราคาอย่างต่ำลูกตัวละ 10,000 บาทนะคะ 8 ถึง 8 เดือนอัพเนี่ยนะคะ แต่คันเขาขายเองเขาขาย 15,000 พี่น้องนะคะ ของอดัมฟาร์มนี่ก็มีคนสนใจมาถามอยู่เรื่อยๆจ้าแต่หมายถึงว่าเฮาบ่ทันได้มี งวดที่แล้วเฮาได้ลูกมาห้าโตเนาะค่ะปลายปีที่แล้ว บักเถิกเบิดค่ะพี่น้องบ่ซั้นก็สิได้ขายอยู่ค่ะ เนาะค่ะคันมีเป็นไอ้เขาเอิ้นว่าหยังคันมีลูกเป็นอันตัวแม่นำเฮาก็สิได้ขายจักคู่สองคู่สามคู่ก็ว่าไปเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นลดเป็นตะบักเถิกเบิด <laughs> สิ้นปีนี้เขาคาดว่าเขาสิได้อีก7โตค่ะ ลูกเพิ่นเนาะค่ะ กวางท้อง7-8 เดือน7 ถึง 8 เดือนนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องคะใครมีคำถามอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า หรือโทรมาได้ที่ 096 395 6551 สำหรับคลิปนี้ก็ยาว เวลาพอสมมาภาควรแล้ว ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาจ้า แล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ